ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวจ้าพอข่อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทยสาละวันเด้อพี่น้อง อยู่สำเพ็ง ขายดีดีอันนี้ฮะจักอีหยัง
เอาน้องไปก่อนแม่ เอาไปเอาไป
12ใช่ไหม
ระวังรถ พี่หมิวบอก
มันคืออะไรอะคะ
มันไม่มีอะไรเหลือแล้วจ้ะมันไม่มีอะไรเหลือแล้วใส่เอามาให้
อันละ10มันคือขนมเมียง
อะไรเนี่ย ลูกเหลือแค่นี้ลูก
เขาไม่เอาใช่ไหม
เอากระปุกนึงถ้าจะเอาจะนับให้750เท่ากัน
เขาไม่เอาใช่ไหม
เอาไหม
อันนี้เขาไม่เอา
เอาแค่
ที่มันคืออะไรขอถามหน่อยไม่รู้จริงๆมันเป็นเยลลี่
มันเป็นเยลลี่
มันเพิ่งออกใหม่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ทำไมขายดีจัง
อันนี้มันมีไส้
ใช่ ตอนเย็นแล้วชอบสั่งของวุ่นวายจะตายเช้าไม่สั่ง
ดูลูกค้าเต็มเลยอ่ะ มันคืออะไร
กระเป๋าไปด้วย
ไปไงเหลา
กระเป๋า
บ้านก็อยู่ตรงนี้เองเลย
เชิญจ้ะ
เจ๊มันคืออะไรอะคะหนูไม่รู้
มันคือเยลลี่ลูก
มันคือเยล
กินแล้วปลอดโควิดไง
เอาเหรอจริงเหรอ
ที่ขายดีเพราะปลอดโควิด
อ๋อ กระปุกมันข้างในมันรสชาติหวานไหมเจ๊
หวานเปรี้ยวจ้ะ
หรอ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
300จะ300
กระปุกละ300เหรอคะ
จ้ะนี่250นู่น300
อ๋อตามขนาดใช่ไหมคะ
นี่มีกลิ่นหอมไม่ใช่นี่มีกลิ่นหอม
โอ้หอมมาก
เออ
หอมจริง
ตัวนี้ไม่มีกลิ่น
อ๋อมันเป็นลูกกระตา
ให้มึงทำดูดิว่ามีของบ้างไหมว่างล่าง20จ้ะ
ขายดีมากทุกคน มันคือเยลลี่
ระวังรถจ้าหลบรถหน่อยจ้า
มันคือเยลลี่ปลอดโควิด ขายดีอ่ะสำเพ็ง ดูดิ ลูกค้ารุมเต็มเลย ลองดูไหมสักลูกหนึ่ง แม่ค้าบอกว่าปลอดโควิด นี่สีนี้สวย แม่ค้าบอกปลอดโควิดลูกละ10กระปุกละ250 300
น้อยขาดอะไรถึงไม่ทันน่ะ ไม่มีแล้ว อย่าเอาหมดแล้ว รอบนี้แม่เคยไม่ได้ขายแล้ว มันรับออเดอร์อยู่นั่นไง เขาโอนตังมาแล้ว ของไม่พอ
ขายดีมาก
ไม่พอให้ตายหาเลย
4 โมงครึ่งพี่
สั่งก็ไม่มี
อันนี้กี่ชิ้นนะครับ
ข้างล่างไปในนี่ข้างล่างเป็นกระดาษไม่ได้ ไม่มี
อันนี้กี่ชิ้นครับ
อันนี้ 40 ชิ้น
เอากล่อง
เอาตุ๊กตาใส่ถุงเร็ว 300
กล่อง 300 กล่องเล็ก 250
300 ตัวนี้ 300
ขายดีจัง เดี๋ยวไว้มาลองดูแล้วกัน ปีก 300 ส่ง 280 นี่ มันคือเยลลี่เหรอ
รถมา
ไปแล้วทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณเด้อที่ติดตาม ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว ไปแล้วค่ะน้อย ขอ Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อ เดี๋ยวบัดแล้วสิมาลองเบิ่ง พิกัดอยู่สำเพ็งเด้อพี่น้อง ไปแล้ว